กินคนละบ้านหน่อยนึงเนาะ
อ๋อคือแม่เรียนเหรอโอ้ยจะเรียกว่า
เราว่าเราว่าขี้แห้งโพดมันขี้แห้งหยาเจ้าเจ้าเมานั่นหรอก
เจ้ามันคอยขี้แห้งคนกวางเอาเนาะ
จะว่าเราอยู่กันน่ะเจ้าเมาแม่นบ่สนอก
โอ้ยตาย ตายตายตาย
โอ้ ยังไง
ว่าว่าเป็นหยังครับ ว่าไอ้เนี่ยคือน้ำมูเว้ยมันตกรถเนาะเจ้าของบ่ตกมันบ่เป็นหยังเด้ ครับว่าเป็นหยังครับ
บ่เจ็บแล้วมื้อนี้มื้ออื่นล่ะมันสิเจ็บ
คุณน่ะคุณเล่าสิเก็บรถตกรถเด้อพ่อใหญ่น่ะ
แม่นบ่
คือผมนี่ก็หมูผมนี่อาจสิเก็บอยู่มื้ออื่น
โตก็สิเจ็บอยู่นี่มื้ออื่นนี่มื้อนี้ใหม่ๆมันยังบ่เจ็บได้หำมื้ออื่นมันสิปวดอยู่น่ะแขนโตบวมบ่บ่แล้วน่ะ
อยู่ท้องผมมี
บ่
เก่งเก่งใส่ เจ้าเป็นเก่งจุกอยู่ ครับ ว่าบ่รวม หักรถบ่เจ้า
นั่นนั่นนั่น ตอนเมาเราเห็นอยู่ว่า
โอ้ยขันบ้าแห้ง
แง่แง่แค่ว่าสนอก
หักรถมาเนี่ย
เอาไปไหนรถส่งไหนวะเนี่ย
พอรถรถไว้รถ
นี่นั่นกัน
หนีมากมันผู้ที่ตกรถผม
ยังไปเนี่ยเรา
เราเมาบ่น่ะ
ผู้หนึ่งแย่งไปนี่ผู้หนึ่งแย่งไป
เมียอยู่พุ่น
เออ เมียโทษมันส่งมันเข้ามา
ผมลังว่าจะไปพุ่นน้องจำพุ่นน่ะ ว่าคันมันล้นล่มผมว่าจะเก็บเลย
ล้างแผล
เฮ้ยว่าอย่าเบียด
ซ้ำมันนะซ้ำไอ้
ว่าจะตกเลย
ใครเราเข้ามาเป็นยังไงใช่ครับ ดีแล้วดีแล้ว แย่งแย่งแย่ง